ไปต่อหรือพอแค่นี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับลี่หลิงนะคะ กับรายการ The Impact แม้ชีวิตไม่มีสูตรสำเร็จ แต่เรามีเคล็ดลับเด็ดๆมาฝากค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าลี่หลิงมี ห้า ข้อคำถามเด็ดนะ ที่จะมาฝากเพื่อนๆ โดยเฉพาะคนที่กำลังแบบตัดสินใจเนาะอยู่ในช่วงสับสน เอาจริงคืออยู่ในช่วง probation ค่ะ ว่าเราจะไปต่อกับองค์กรเนี้ยหรือจะหยุดเพียงแค่นี้แล้วไปหาองค์กรใหม่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะคำถามเด็ดข้อที่หนึ่งคือ เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วอยากตื่นเช้าไปทำงานค่ะ ถ้าคำตอบคือใช่ไปต่อค่ะ แต่ถ้าคำตอบรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ใช่อ่ะ เกิดวันจันทร์ซินโดรมนะว่าแบบเอ้ยวันจันทร์แล้วหรอแบบไม่อยากไปเลยเมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์นะ อันนี้กลับมาคิดทบทวนค่ะ สอง งานที่เราทำอยู่นั้นท้าทายความสามารถเราบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นงานเดิมๆที่เราทำเป็น routine ประจำๆทำเหมือนเหมือนเดิมเนาะเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเออมันมีคุณค่าหรือเราไม่ได้แบบเก่งขึ้นในเรื่องใดๆก็ตามเนาะแต่ถ้างานนั้นอ่ะมันสร้างความ challenge มีความท้าทายให้เราเนาะให้เราได้ก้าว step ให้เราเก่งขึ้นได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปนะสิ่งเนี้ยให้ไปต่อเลยนะคะ สาม เราเข้ากับวัฒนธรรมในองค์กรได้มากน้อยแค่ไหนค่ะเอานี้ก็แบบง่ายๆเลยนะคะให้คิดว่าตอนที่เราไปทำงานอยู่เนี่ยเราพูดอะไรไปแล้วมันคลิกกับเพื่อนๆนะคะคุยกันแล้วมันแบบเอ้ยเป็นภาษาเดียวกันเนี่ยอันนี้ถือว่าใช่มาถูกทางแล้วค่ะแต่ถ้าอีกแบบนึงคือแบบพูดอะไรไปเสนอไปก็แบบอุ้ยเหมือนเป็นตัวแบบแปลกอะไม่ได้เข้าพวกเลยเนาะอันนี้ให้กลับมาคิดเนาะว่าเอ้ยในการที่เราจะใช้ชีวิตแบบนั้นอะเราโอเคแล้วเรามีความสุขจริงหรือเปล่าคำถามที่สี่นะคะเราเห็นโอกาสในการเติบโตหรือความก้าวหน้าในสิ่งที่เราทำบ้างไหมนะคะยกตัวอย่างเช่นในช่วงเวลา probation อะมันอยู่แค่ประมาณ สามสี่ เดือนเนาะแต่เราอาจจะต้องมองมีการคุยกับหัวหน้างานเนาะว่าในตำแหน่งงานที่เราทำอะมันสามารถโตหรือในอนาคตอะเขาสามารถ develop เราไปทางไหนบ้างถ้ามันชัดเจนไปต่อค่ะแต่ถ้าหัวหน้าก็ไม่ชัดเจนเราก็ไม่ชัดเจนองค์กรไม่ชัดเจนนะมันก็เหมือนทำงานแล้วมันวนอยู่ลูปอยู่กับที่เนาะมันอาจจะกลับมาคิดทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะคำถามเด็ดข้อที่ห้าเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะเพื่อนๆคือระหว่างที่เราทำงานนั้นเรามี work life balance บ้างหรือเปล่าค่ะ work life balance นั่นหมายถึงว่าเราก็สามารถทำงานได้และมีเวลาว่างมาใช้ชีวิตนะคะออกไปท่องเที่ยวออกไปทานข้าวกับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัวเนี่ยเราสามารถ balance สิ่งเหล่านี้ได้บ้างหรือเปล่านะคะนี่หนึ่งเคยมีประสบการณ์ตรงเนอะเคยทำงานที่หนึ่งนะคะทำแบบทำงานอย่างเดียวเลยอะโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าจะออกไปกินข้าวกับที่บ้านคิดว่าตอนกินข้าวอะคือเสียเวลาทำงานค่ะเป็นหนักมากนะก็เลยอยากฝากเพื่อนๆว่าอย่าเป็นถึงขั้นนั้นเลยเนาะให้เรามาลองตระหนักเลยนะว่าเฮ้ยงานที่เราทำกับเวลาที่เหลือมัน balance ไหมเราสามารถใช้ชีวิตท่องเที่ยวอย่างมีอิสระแล้วก็มีความสุขหรือเปล่าค่ะ หวังว่า ห้า คำถามเด็ดเหล่านี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆนะคะ สามารถตัดสินใจได้เนอะว่าเราจะอยู่ต่อกับองค์กรนั้น หรือว่าเราจะพอแค่นี้นะคะ แล้วก็ไปหาองค์กรใหม่ที่มัน match มากกว่าเนอะหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์ แล้วแบบเอ้ย เคยผ่านช่วง probation หรือตอนนี้ probation อยู่ มีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์มาที่คอมเมนต์ได้นะ หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์ก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วกลับมาเจอลี่หลิงได้ใหม่นะคะ กับ The Impact ค่ะ แม้ชีวิตไม่มีสูตรสำเร็จ แต่เราเนี่ยก็มีเคล็ดลับเด็ดๆมาฝากนะคะ ทุกวันอังคารและวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ลี่หลิงและทีมงานด้วยค่ะ ไปก่อนแล้วนะ